สวัสดีครับมาติดตามการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันไทย Women League ทู ครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สนามเฉลิมพระเกียรติบางมด เป็นการพบกันระหว่างอาม่าแอนด์มาสุขทวีวัฒนา เอฟ ซี พบกับโรงเรียนกีฬาขอนแก่น เกม matchday ที่สามของทั้งสองทีมนะครับในการแข่งขันลีกผู้หญิงในระดับลีกสองนะครับ วันนี้ผู้บรรยายอยู่กับผมณัฐวุฒิใจธรรมนะครับ ไปดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมเจ้าบ้านกันก่อนนะครับอาม่าแอนด์มาสุขทวีวัฒนา เอฟ ซี นะครับมาดู สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมเยือนกันบ้างนะครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่หนึ่งคะแนนเกมเริ่มครับ พาบอลตัดเข้าในครับจังหวะนี้อธิชาแล้วก็เสียบอลไปครับ เป็นโอกาสของกีฬาขอนแก่นยิงไกลโด่งจังหวะนี้แสงดาวมองหาเพื่อนทิ้งยาวขึ้นหน้ามาเอาละครับบอลตกจังหวะนี้พรณพัฒน์เติมมาได้สวยจับแต่งจี้เข้าหากรอบเขตโทษแล้วชิปจังหวะนี้โอ้โหไปติดปลายนี้ของชนทิชาแล้วตามซ้ำได้ไหมซ้ำก็ยังไปติดเซฟโอ้โหตามมาเก็บตกได้ครับจังหวะนี้เปิดมาอีกครั้งหนึ่งก็ไม่เข้ากรอบโอ้โห ทิ้งยาวขึ้นมาครับ เอาแต่บอลได้ครับกีฬาขอนแก่นและกระชากมาเลยครับจังหวะนี้ไหลให้กับเพื่อนซัดโอ้โหไปตรงตัวชนทิชาเซฟไว้ได้ครับโอ้โหจังหวะนี้ เอาแล้วจังหวะนี้ได้มงเอาเข้าเลยครับโอ้โหอีกครั้งครับโอ้จังหวะวางบอลยาวของกัปตันทีมเลยนะครับแล้วก็เป็นโค้ชด้วยกิติยากรมากเจริญ วางมาจังหวะนี้เนี่ยตัวสอดมาก็ทำได้ดีครับพรณพัฒน์พรับใหญ่สอดมาเดี่ยวๆเลยนะครับ แล้วก็มงสกิดบอลเข้าประตูไปครับ นิตินตาครับจะ ปั่นโค้งๆเข้าไปลุ้นประตูเลยหรือว่ายังไงครับปั่นลุ้นยิงเลยอะตรงตัวครับแต่ยังปัดข้ามคานไว้ได้ให้สัญญาณแล้วก็ เตะเปิดเข้าหมามงจังหวะนี้โอ้โห เปิดฟรีคิกเข้ามาครับกิติยากรโดนมงสกัดทิ้งออกไปก่อนครับดูอีกครั้งครับเป็นคนเดิมครับวางยาวเข้ามาครับกิติยากร แล้วเป็นเกมโต้ของกีฬาขอนแก่นจังหวะนี้ทิชานันทิชานันเข้าขวาซัดไม่เหลือครับโอ้โห นี่ครับหลุดมาแล้วก็เลือกมุมยิงเลยครับ นี่ครับ ดัดเข้าขวาแล้วก็ยิงไปเสาไกลครับ กลับมาชมกันต่อนะครับในครึ่งเวลาหลังยังช่วยกัน เก็บบอลไว้ได้นะครับกีฬาขอนแก่นออกด้านข้างบอลมาถึงนิตินัดดานิตินัดดาหลบไปสองนิตินัดดามีพื้นที่ มองหาเพื่อนจ่ายมายิงจนนี้โอ้โห ชุติการยิงอ่ะเนี่ยครับหลบไปสองครับ นิตินัดดา แล้วก็จิ้มมาให้กับ ชุติการ ไม่มีใครประกบเลยนะครับชุติการ น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับโอ้โห นี่ครับที่ฉะนั้นแตะเข้าในโยกหลบมาได้สวยแต่สุดท้ายเกือบจะเสียบอลเหมือนกันหนุนขึ้นมายาวเลยครับกีฬาขอนแก่นบอลอยู่ที่ชุติการชุติการเข้าขวายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหพาบอลมาเองแล้วก็เอี้ยวตัวแปรเข้าไปครับ นี่ครับบอลยาวมาแล้วไปปล่อยบอลตก นี่ครับ โอ้น่าจะเป็นเพราะว่าคู่เซนเตอร์ตัวจริงเนี่ย ถูกเปลี่ยนตัวออกไปเพราะว่ามีทางด้านซ้าย ให้ตามช่องจังหวะนี้กัญญาพัฒน์หลุดมายิงชนเสาครับโอ้โหยัง ดวงดีอยู่ครับอาม่าแอนมาสุกแต่เคลียร์กันไม่ขาด ชุติการเปิดกลับไปก็ยังติดกมลชนกนิชาซ้ายขวามีเพื่อนรออยู่เลือกมาให้กับกัญญาพัฒน์ยิงด้วยขวาปัดไว้ได้ครับดูอีกครั้งครับ เลือกแต่งด้วยขวาแล้วนะครับแต่งเข้าขวาแล้วยิงทันบังแล้วยังช่วยกันเคลียร์ออกมาได้ครับกีฬาขอนแก่นแล้วจากรับจะเป็นเกมรุกเลยหรือเปล่าครับเบียดกันอยู่ชุติการไปเกี่ยวบอลมาได้ชุติการฝังไหมชุติการเรียบร้อยครับ ที่ออกสตาร์ทมาสองเกมพวกเขาเสมอสองนัดนัดนี้จะเป็นชัยชนะนัดแรกครับแล้วก็รักษาสถิติไม่แพ้ใครต่อไปได้ครับ นี่ครับไปเกี่ยวบอลกลับมาครับ ชุติการแล้วก็หลุดเดียวมาแบบนี้เลือกยิงไม่เหลือเลยครับ เปิดเปลี่ยนแกนเลยครับกีฬาขอนแก่นธนพรรออยู่โล่งๆธนพรมีพื้นที่ธนพรเลือกไปเองธนพรดวลตัวต่อตัวยิงจุดนี้เบาไปหน่อยครับแหม บอกเอาหน่อยเอาหน่อยไม่ไหวแล้วครับโอ้ นี่ครับเนี่ยจังหวะยิงไม่มีแรงเท้าแล้วครับแรงขาหมดแล้วครับโอ้หมดแรงหมดเรี่ยวหมดแรงกันแล้วนะครับอาม่าแอนมาสุกแล้วมาอีกแล้วครับลุ้นแฮตทริกครับชุติการ ชุติการโยกมาเดียวๆแบบนี้เรียบร้อยครับแฮตทริกจนได้ครับ กิตติคุณครับหลุดเดี่ยวๆมานี่แหละครับ แตะหลบไปแล้วก็เลือกเลยครับออกซ้ายออกขวาเข้าหมดเลยครับจังหวะนี้ เกินมาครึ่งนาทีแล้วแล้วก็ เป่าจบเกมจนได้ครับเป็นโรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับเอาชนะอาม่าแอนมาสุขทวีวัฒนาไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยในเกมนี้สำหรับเวลาในการถ่ายทอดสดในวันนี้หมดลงแล้วนะครับผมณัฐวุฒิใจธรรมและทีมงานการถ่ายทอดสดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเกมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ